โอเคครับ มาแนะนำในส่วนของสำหรับคนที่ต้องการรู้วิธีการนะใช้พลังส่วนตัวฮะในการสร้างพลังดึงดูดครับกฎแห่งแรงดึงดูดครับ The Law of Attraction นั่นเอง ซึ่งกระแสที่ได้รับความตื่นตัวและก็นิยมไปทั่วโลกเนี่ย มีต้นกำเนิดมาจากเล่มนี้ฮะ ในส่วนของ The Secret ครับของลอนดาเบิร์นครับจนทำให้เธอเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลแห่งปีเลยทีเดียวของนิตยสารไทม์นะครับแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว มีทั้งหนังสือแล้วก็มีในส่วนของภาพยนตร์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นลอนดาเบิร์นครับที่สร้างกระแสความเข้าใจและก็ความตื่นตัวสูงสุดเลย แนะนำให้อ่านเล่มนี้ก่อนเริ่มต้นนะครับ นะนี่คือในส่วนของหนังสือสุดยอดเลยทีเดียว จริงๆลอนดาเบิร์นเนี่ยมีทั้ง The Power ด้วยนะฮะแล้วก็มี The Magic ครับ The Hero ด้วยและหลายๆ ซีรีส์ครับที่ออกมาครับแต่เริ่มต้นเนี่ย The Secret ตัวนี้แรงสุดแล้ว และจะมีในส่วนของ ดรเมกิลครับนะ The Meta Secret ตัวนี้สุดยอด The Secret นั่นเองก็ต่อยอดเป็นกฎจักรวาลครับ เป็นกฎลึกลับตั้งแต่สมัยนะจารึกมรกตนั่นเองทั้งหมด เจ็ด ข้อครับ ตัวนี้สำคัญมากก็ต่อยอดครับ ต่อยอดเรื่องของกฎแห่งจิตวิญญาณสูงสุดเลยของจักรวาลของเราครับเนี่ยสามารถมาใช้ในการพัฒนาศักยภาพของจิตเหนือสำนึกและก็จิตใต้สำนึกเราได้ในการดึงดูดและก็เสกสร้างชีวิตนั่นเอง มีหนังสือเล่มนี้ครับนะฮะของ Quantum Success ครับอภิมหาคัมภีร์แห่งความสำเร็จด้วยนะฮะ ของ Sandra Ann Taylor ครับตัวนี้ก็ถือว่า ต่อยอดครับแล้วก็มีความเข้มข้นของเนื้อหาได้อย่างยอดเยี่ยมครับมีกล่าวถึงเรื่องของเทวดาด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะเทวดาด้วยนะครับแล้วก็คนไทยครับที่เขาเรียกว่าแต่งหนังสือ มีหลายท่านครับที่แต่งหนังสือแล้วก็เอางานวิจัยมาต่อยอดครับชัดเจนมากนะฮะมีองค์ความรู้แล้วก็หลักของพระพุทธศาสนาด้วยนะฮะก็คือทันตแพทย์สมสุจิราครับ The Top Secret ครับตัวนี้ ถือว่ามียอดขายสูงมากๆเลยนะฮะตอนนี้คิดว่าน่าจะโอ้โหหลายแสนและเป็นน่าจะเป็นล้านเล่มครับ The Top Secret ฮะต่อยอดจากเล่มนี้เลยทีเดียวนะแล้วก็ให้เข้าใจมากขึ้นในหลักของสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนด้วยนะฮะแล้วก็หลักสากลต่างๆมากมายครับ The Top Secret มีตัวอย่างมากมายเช่นเดียวกัน อ่านง่ายครับแล้วก็ต่อด้วย The Power นั่นเองนะฮะพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จนั่นเองต่อยอดจาก The Top Secret ครับเป็น The Power ฮะตัวนี้ก็ถือว่ายอดสุดยอดครับนะทันตแพทย์สมสุจิราครับมีในส่วนของนี่ฮะเชื่อ Six Sense ของคุณด้วยนะ Trust Your Vibe นะฮะของ Sonia Choquette นะฮะ นะตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับเป็นงานวิจัยครับแล้วก็มีตัวอย่างมากมายสำหรับการใช้ Six Sense หรือว่าจิตยันอย่างรู้นั่นเองเหมือนเหมือนเหมือนเทวดาประจำตัวนะฮะในการที่จะบ่งบอกว่าชีวิตเราจะดำเนินแบบไหนให้ฟังเสียงภายในด้วยนะครับ นะแล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศไทยอีกท่านหนึ่งครับนะผมชื่นชอบมากก็คือในส่วนของดรวิสิตศรีวิบูลย์ครับเริ่มต้นเล่มนี้ฮะ นะต่อยอดจาก The Secret นะแล้วก็ทำความเข้าใจง่ายขึ้นครับ The เรียกว่า The Law of Attraction The Law of Attraction ครับพลังเนรมิตเล่มเล็กๆเล่มนี้ฮะแต่ว่าเข้มข้นเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นอ่านง่ายแล้วก็เข้าใจชัดเจนมากเช่นเดียวกันครับนี่คือหนังสือที่สร้างความโด่งดังให้กับท่านด้วยแล้วก็ยอดขายสูงมากฮะตอนนี้น่าจะยอดขายน่าจะเกือบสามสิบครั้งแล้วนะฮะ อ่าโอเคแล้วก็ต่อเล่มนี้ครับที่เจาะลึกในเรื่องของจิตใต้สำนึกได้ชัดเจนที่สุด น่าจะเป็นเล่มหมายเลขหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ถ้าแปลนะน่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกด้วยเช่นเดียวกันครับใน Quantum Quantum Visualization ครับจินตนาจินตภาพสะเทือนโลกครับ อันนี้ก็ของดรวิสิตศรีพิบูลครับพี่น้องครับ นี่คือภาพรวมของการที่จะใช้พลังส่วนตัวนะฮะพลังจักรวาลด้วยจิตใต้สำนึกด้วย แล้วก็กฎแห่งแรงดึงดูดครับ อย่างไรดีอย่างไรบ้าง แล้วก็จะเข้าใจได้ชัดเจนที่สุดคือต้องซื้อมาอ่านครับพี่น้องครับ แนะนำนะฮะทั้งหมดนี่คือเบื้องต้นครับมีอีกหลายเล่มครับ แต่เบื้องต้นแนะนำแบบนี้ก่อนนะฮะ